เวลาเจ็บไข้ได้ป่วยเล็กๆ น้อยๆ เนี่ย หลายคนก็คงจะลังเลใช่ไหมครับ ว่าจะกินยาแผนปัจจุบันดี หรือว่าจะลองใช้สมุนไพรแบบที่คนเฒ่าคนแก่เขาใช้กันมา แต่จะเกิดอะไรขึ้นล่ะครับ ถ้าภูมิปัญญาโบราณเหล่านั้น ดันมีวิทยาศาสตร์สมัยใหม่มารับรองซะด้วย วันนี้ล่ะครับ เราจะมาดูกันว่าสมุนไพรไทยตัวไหนบ้าง ที่ไม่ได้มีดีแค่เรื่องเล่า แต่มีงานวิจัยมายืนยันเลยว่า เฮ้ย มันได้ผลจริง เอาล่ะครับ ในอีกไม่กี่นาทีนี้ เราจะมาไล่ดูกันตั้งแต่เรื่องที่ว่า สมุนไพรไทยกลายมาเป็นทางเลือกในยุคใหม่ได้ยังไง แล้วก็จะไปเจาะลึกเคสที่เจอบ่อยๆ อย่างปัญหาท้องอืดเฟ้อ อาการปวดเมื่อยตามตัว ไปจนถึงเรื่องไข้หวัดเลย ซึ่งทั้งหมดเนี่ยอ้างอิงจากข้อมูลวิทยาศาสตร์ล้วนๆเลยนะครับ และที่ขาดไม่ได้เลยก็คือ จะใช้ยังไงให้ปลอดภัยที่สุด มาเริ่มกันที่หัวข้อแรกกันเลยครับ สมุนไพรไทย ในฐานะทางเลือกยุคใหม่ ที่ตอนนี้วิทยาศาสตร์เขาให้การยอมรับแล้ว ยาแผนปัจจุบันหรือสมุนไพร นี่เป็นคำถามที่คลาสสิกสุดๆ เลยเวลาที่เรารู้สึกไม่ค่อยสบายใช่ไหมครับ วันนี้เราจะไม่ได้ตอบด้วยความเชื่อ แต่จะมาหาคำตอบจากข้อมูลการทดลองจริง ๆ กันเลย โอเคครับ เรามาเริ่มเจาะลึกที่กรณีศึกษาแรกกันเลยดีกว่า กับปัญหาสุขภาพที่เชื่อว่าหลายคนต้องเคยเจอแน่นอน ก็คืออาการเกี่ยวกับท้องไส้นี่แหละครับ ไม่ว่าจะเป็นท้องอืด ท้องเฟ้อ หรือว่าอาหารไม่ย่อย และสมุนไพรตัวแรกก็คือขมิ้นชันครับ โอ้โห ไม่มีใครไม่รู้จักแน่นอน ตามตำรับยาโบราณเนี่ย เขาจะใช้ส่วนที่เป็นเหง้าของมัน ซึ่งในนั้นจะมีสารสำคัญที่ชื่อว่าเคอร์คิวมินอยด์เป็นตัวออกฤทธิ์หลักเลยครับ ช่วยเรื่องแน่นท้อง ช่วยขับลมนี่แหละ แล้วทีนี้มาดูผลวิจัยกันครับ โอ้โห อันนี้น่าทึ่งมากๆ กลุ่มคนที่ได้รับขมิ้นชันเนี่ย อาการดีขึ้นถึง 87% เลยนะครับ ซึ่งแทบไม่ต่างจากยาแผนปัจจุบันที่ทำได้ 83% เลยด้วยซ้ำ ที่สำคัญคือทั้งสองตัวเนี่ยดีกว่ายาหลอกแบบเห็นๆเลย นี่แหละครับ คือหลักฐานทางวิทยาศาสตร์ชัดๆ ที่มายืนยันเลยว่าขมิ้นชันเนี่ยมัน work จริงๆ แต่ถึงจะเป็นสมุนไพรจากธรรมชาติแท้ๆนะครับ เรื่องความปลอดภัยนี่ยังไงก็ต้องมาเป็นอันดับหนึ่ง ขมิ้นชันก็มีข้อควรระวังอยู่เหมือนกัน คือต้องระมัดระวังเป็นพิเศษในคนที่มีปัญหานิ่วในถุงน้ำดี ผู้หญิงที่กำลังตั้งครรภ์ หรือคนที่กินยาละลายลิ่มเลือดอยู่ เพราะมันอาจจะไปตีกันได้ครับ เอาล่ะครับ มาต่อกันที่อีกหนึ่งปัญหากวนใจสุดฮิตเลย ก็คืออาการปวดๆเมื่อยๆ ตามกล้ามเนื้อตามข้อต่อนี้แหละครับ เรามาดูกันดีกว่า ว่ามีสมุนไพรไทยตัวไหน ที่พอจะเป็นทางเลือกแทนยาแก้ปวดที่เราคุ้นเคยกันได้บ้าง ในงานวิจัยชิ้นหนึ่งนะครับเขาลองเปรียบเทียบกันเลยระหว่าง สารสกัดจากเถาวัลย์เปรียง กับยาแก้ปวดอักเสบแผนปัจจุบันที่ชื่อว่านาพรอกเซน ผลที่ออกมาคือตลอด 4 สัปดาห์ของการทดลองเนี่ย ประสิทธิภาพในการลดอาการปวดข้อเข่าเสื่อมของเถาวัลย์เปรียง แทบไม่ต่างจากยาแผนปัจจุบันเลยครับ และมันไม่ได้จบแค่นั้นนะครับ จุดที่น่าสนใจมากๆอยู่ตรงนี้ครับ คือถึงแม้ผลการรักษาจะสูสีกัน แต่ผลการศึกษาสรุปออกมาเลยว่า กลุ่มที่ใช้เถาวัลย์เปรียงเนี่ย มีอาการระคายเคืองกระเพาะอาหารน้อยกว่าอย่างชัดเจนเลย อันนี้ถือเป็นข้อดีเรื่องผลข้างเคียงที่สำคัญมากเลยนะครับ แล้วก็เหมือนเดิมครับ เรื่องความปลอดภัยต้องย้ำกันเสมอ เถาวัลย์เปรียงก็มีข้อห้ามใช้ที่ชัดเจนมากๆ คือ ห้ามใช้ในหญิงตั้งครรภ์เด็ดขาด แล้วก็ต้องระวังในคนที่เป็นโรคกระเพาะอาหารอยู่แล้ว เพราะว่ากลไกการทำงานของมันจะคล้ายๆ กับยาแก้ปวดอักเสบกลุ่ม NSAID นั่นแหละครับ คงไม่มีใครในที่นี้ไม่เคยเป็นหวัดใช่ไหมครับ ในหัวข้อนี้เราจะมาดูกันว่า สมุนไพรไทยตัวเด็ดที่คนไทยใช้สู้กับอาการป่วยยอดฮิตนี้คืออะไร แล้วมันมีหลักฐานทางวิทยาศาสตร์มารองรับมากน้อยแค่ไหน สมุนไพรที่ว่านั่นก็คือ ฟ้าทลายโจรนั่นเองครับ เป็นที่รู้จักกันดีเลยว่าใช้บรรเทาอาการไข้หวัด โดยเฉพาะอาการเจ็บคอเนี่ยจะเด่นมาก ส่วนที่เขาเอามาใช้ก็คือ ส่วนที่อยู่เหนือดินขึ้นมาทั้งหมดครับ เพราะมันมีสารสำคัญที่ชื่อว่าแอนโดรกราโฟไลต์เป็นตัวออกฤทธิ์ จากข้อมูลงานวิจัยหลาย ๆ ชิ้นนะครับ เขาสรุปตรงกันเลยว่า ฟ้าทะลายโจรเนี่ยมีประสิทธิภาพจริง ๆ ในการช่วยลดความรุนแรงของอาการหวัด ไม่ว่าจะเป็นอาการไอ เจ็บคอ หรืออาการอ่อนเพลีย คือมันช่วยได้ดีกว่ากลุ่มที่ได้รับยาหลอกอย่างชัดเจนเลยครับ สำหรับฟ้าทะลายโจรนี้ข้อควรระวังสำคัญมาก ๆ เลยนะครับ ต้องย้ำเลยว่าห้ามใช้ในหญิงตั้งครรภ์และให้นมบุตรด้วยเด็ดขาด และอีกอย่างคือห้ามใช้กับอาการเจ็บคอที่มาจากการติดเชื้อแบคทีเรียรุนแรงนะครับ เพราะมันอาจจะทำให้อาการหนักกว่าเดิมได้ แล้วก็ที่สำคัญเลยนะ ถ้าใช้ไปแล้ว 3 วัน อาการยังไม่ดีขึ้น ต้องหยุดทันทีแล้วไปหาหมอเลยนะครับ เอาละครับ หลังจากที่เราดูตัวอย่างสมุนไพรเด็ดๆ ที่มีงานวิจัยรองรับกันไปแล้ว ทีนี้เรามาสรุปรวบยอดเป็นหลักการสำคัญกันดีกว่า เพื่อที่จะเอาความรู้ตรงนี้ไปปรับใช้กันได้อย่างปลอดภัย และได้ผลจริง ๆ หลักการง่ายๆ ในการใช้สมุนไพรให้ปลอดภัยมีแค่ 4 ข้อนี้เองครับจำง่ายๆเลย 1 คือเลือกใช้ตัวที่มันมีงานวิจัยรองรับแล้ว 2. เช็คให้ชัวร์ก่อนว่ามันไปตีกับยาตัวอื่นที่เรากินอยู่หรือเปล่า 3. อ่านฉลาก อ่านข้อควรระวังทุกครั้ง และข้อสุดท้ายถ้าไม่แน่ใจอะไรเลย ให้ปรึกษาคุณหมอหรือเภสัชกรก่อนเสมอครับ ปลอดภัยไว้ก่อน เรื่องราวที่เราคุยกันในวันนี้เป็นแค่ส่วนเล็กๆ เท่านั้นนะครับ ภูมิปัญญาของไทยเราเนี่ยยังมีสมุนไพรดีๆ อีกเยอะแยะเลย ที่รอการพิสูจน์ทางวิทยาศาสตร์อยู่ คำถามสุดท้ายก็เลยอยากจะชวนให้คิดต่อกันเล่นๆ ครับว่า เอ๊ะแล้วยังมีสมุนไพรตัวไหนอีกบ้างนะ ที่เราอยากจะเห็นข้อมูลเชิงลึกแบบนี้อีกในอนาคต